สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์ปุ่นกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ปุ่นได้มาอยู่บนตัวรถ Mitsubishi Pajero Sport นั่นเอง ซึ่งตัวรถคันนี้ได้เป็นตัวปี สองพันสิบเจ็ด ออปชั่นมีมาให้ครบพร้อมใช้งาน ที่สำคัญนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกคันนี้บอกได้เลยว่าเยอะมากๆ แล้ววันนี้ยังราคาดีอีกด้วยค่ะ ซึ่งคันนี้นะคะจะได้เป็นตัวสเปคอะไรและราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวปุ่นจะพาพี่ๆทุกคนไปชมพร้อมกันได้เลยในคลิปนี้ค่ะ
สำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะปุ่นจะพาพี่ๆทุกคนมาอยู่กับตัวรถคันนี้เลย Mitsubishi Pajero Sport รุ่น สองจุดสี่ จี แอล เอส รถปี สองพันสิบเจ็ด เกียร์ออโต้ ตัวรถคันนี้นะคะ ได้เป็นตัวสีเทาสภาพสวยสภาพดี ที่สำคัญวันนี้ราคายังดีอีกด้วยค่ะ จากราคาหน้าป้ายปกติ แปดแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท วันนี้เพียงแค่พี่ๆแคปหน้าจอรถคันนี้ ส่งหลักฐานการแคปหน้าจอมาที่ ไลน์ แอด Official แอท ไซน์ ซี เอ อาร์ เก้าแปดแปด มีแอดด้านหน้า เพียงเท่านี้พี่ๆรับราคาโปรโมชั่นพิเศษเหลือเพียงแค่ เจ็ดแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น เอกสารดีเครดิตดีคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม พี่ๆคนไหนที่กำลังมองหารถครอบครัวดีไซน์สปอร์ตไปใช้งาน บอกเลยว่าต้องห้ามพลาดสำหรับตัว Pajero คันนี้ค่ะ และเดี๋ยวบุญพามาชมด้านหน้าตัวรถไปพร้อมๆกันสำหรับตัวด้านหน้าตัวรถคันนี้เลยนะคะ เลนไฟหน้าของเขาก็จะได้เป็นตัวเลนไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาแล้วเรียบร้อย มีเป็นตัวไฟ daylight มาให้อีกด้วยค่ะ ด้านตัวกระจังหน้าก็จะตกแต่งไปด้วยตัวโครเมียมสภาพสวยมากๆเลย ตกแต่งมาพร้อมกับตัวกระจังหน้าแบบรังผึ้งนั่นเอง ด้านล่างตรงกันชนนี้นะคะ เขาก็ได้เป็นตัวสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับตัวชุดไฟตัดหมอกที่มีมาให้ถึงคู่หน้าค่ะ และสำหรับตัวด้านข้างตัวรถคันนี้นะคะ เขาก็ได้เป็นตัวสีสวยเรียบเนียนเสมอ ไม่มีร่องรอยของการขูดการขีด ไม่มีร่องรอยของการใช้งานมาหนักค่ะ และตัวล้อแม็กของเขาก็ได้เป็นตัวล้อแม็กของ Mitsubishi ล้อแม็กสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยการคดหรือว่าการดุ้ง ซีรีส์ยางคันนี้นะคะ เขาก็จะได้ใช้เป็นตัว สองหกห้าทับหกสิบ ขอบ สิบแปด นั่นเองค่ะ ตัวบันไดด้านข้างตัวรถคันนี้นะคะ ก็ได้เป็นตัวบันไดเดิมๆมาจากโรงงาน แข็งแรงและคงทนสามารถใช้งานได้จริงค่ะ และสำหรับตัวใต้กระจกนี้นะคะ เขาก็จะได้เป็นตัวกล้องมองรอบคันมาให้แล้วเรียบร้อย ตรงนี้สามารถใช้งานได้จริงค่ะ และสำหรับตัวปุ่มนี้นะคะ เขาก็จะได้เป็นตัวปุ่มสีดำ สามารถล็อกรถและปลดล็อกรถได้จากตรงนี้อีกด้วย สำหรับตัวชิ้นซ้อนด้านข้างประตูฝั่งคนนั่ง เขาก็จะได้เป็นตัวหัวน็อตเดิมๆ ไม่มีร่องรอยการแกะการไข ไม่มีร่องรอยของการสาดสีหรือการพ่นสีการพ่นซอก ด้านบนตรงนี้เขาก็จะได้เป็นตัวรอยเม็ดอาร์คเดิมๆมาจากโรงงาน ไม่มีร่องรอยของการตอกทำมาใหม่ค่ะ สำหรับตัวภายในตัวรถคันนี้นะคะ เขาก็จะคุมโทนเป็นตัวสีดำนั่นเอง คอนโซลภายในตัวรถคันนี้ก็สภาพสวยสภาพดีค่ะ ไม่มีร่องรอยของการใช้งานมาหนักมาพร้อมกับตัวระบบความปลอดภัยแอร์แบ็กที่มีมาให้ถึงคู่หน้า และสำหรับตัวออปชันคันนี้นะคะ ตัวจอได้เป็นตัวจอแบบทัชสกรีนเดิมมาจากโรงงาน ใส่แผ่น ซี ดี ดี วี ดี ฟัง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม วิทยุ เอ็ม พี สาม ได้เรียบร้อยแล้วค่ะ ที่สำคัญตรงนี้ยังเป็นตัวจอแสดงผลของตัวกล้องมองรอบคันอีกด้วยนั่นเอง ตัวแอร์คันนี้ก็จะได้เป็นตัวแอร์แบบออโต้ลักษณะดีไซน์ใช้งานง่ายใช้งานสะดวกค่ะ มาพร้อมกับตัวจอแสดงผลแบบดิจิตอลและได้เป็นตัวแอร์แบบ Dual Zone มาแล้วเรียบร้อย ตัวเกียร์คันนี้ได้เป็นตัวเกียร์แบบออโต้ลักษณะดีไซน์แบบตรง ใช้งานง่ายใช้งานสะดวก ตัวฝั่งคนขับของเขาก็จะได้เป็นตัวระบบเบรกมือแบบไฟฟ้ามาแล้วเรียบร้อยอีกด้วยค่ะสำหรับตัวเบาะคันนี้เขาก็จะได้เป็นตัวเบาะสีดำสภาพสวยสภาพดี ไม่มีร่องรอยการฉีกหรือว่าการขาด ไม่มีร่องรอยของการใช้งานมาหนักนั่นเองค่ะ เดี๋ยวปุ่นพาพี่ๆมาชมด้านท้ายตัวรถคันนี้ไปพร้อมๆกัน สำหรับตัว Pajero โฉมนี้นะคะ สิ่งที่ปุ่นชอบมากๆเลยนั่นก็คือตัวไฟท้ายของเขานั่นเองค่ะ ไฟท้ายของเขานะคะ มีเอกลักษณ์มากๆ ได้เป็นตัวไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ลักษณะดีไซน์เรียวยาวลงมาค่ะทำให้รับกับตัวเซ็นเซอร์กะระยะถอยที่อยู่ตรงด้านล่างตัวนี้อีกด้วย และสำหรับตัวด้านบนเขาก็จะมีเป็นตัวสปอยเลอร์มาให้พร้อมกับตัวไฟเบรกดวงที่สามอีกด้วยค่ะ เดี๋ยวปุ่นพามาชมสำหรับตัวซีลซ่อนด้านท้ายตัวรถคันนี้กันบ้าง ซีลซ่อนด้านท้ายตัวรถคันนี้นะคะ รอยเม็ดอาร์คสภาพสวยสภาพดีหัวน็อตไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการไขอีกด้วยค่ะ ภายในเพดานด้านบนตรงนี้เขาก็จะได้เป็นตัวเพดานสภาพสวย ได้เป็นตัวแอร์ราวทั้งหมดสามแถวตอน ซึ่งตัวแอร์ของเขานะคะ ก็จะย้ายไปไว้ด้านข้างทำให้ตรงกลางดูโปร่งดูโล่งดูสบาย ไม่มีคราบรอยน้ำรั่วอีกด้วย ตัวเบาะทั้งหมดสามแถวตอนของเขาก็ได้เป็นตัวเบาะหนังสีดำสภาพดีไม่มีฉีกไม่มีขาดค่ะสำหรับตัวด้านหลังตรงนี้นะคะ เบาะแถวตอนที่สองและสามก็สามารถพับได้ อันนี้เรายังไม่ได้พับเบาะค่ะ ก็มีที่เก็บสัมภาระให้อีกเยอะเลย และสำหรับตัวกล่องเก็บของตรงนี้นะคะ เขาก็จะได้เป็นตัวแบ่งมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ช่วยลดป้องกันกลิ่นอับ เวลาเราไปตลาดหรือว่าไปออกกำลังกายมีรองเท้าหลายๆคู่แบบนี้สามารถเก็บได้เลย ป้องกันกลิ่นอับได้อย่างแน่นอนค่ะ สำหรับตัวสีรถฝั่งคนขับนี้เขาก็ได้เป็นตัวสีสวยเรียบเนียนเสมอเส้นสายและสปอร์ตยังอยู่ครบค่ะ ตรงประตูฝั่งคนขับนะคะ เขาก็จะได้เป็นตัวปุ่มล็อกรถและปลดล็อกรถมาอีกเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับตัวซีลซ่อนด้านข้างประตูฝั่งคนขับนี้นะคะ เขาก็ได้เป็นตัวหัวน็อตสภาพดีไม่มีการสาดสี สติกเกอร์บอกลมยางเดิมจากโรงงานตรงนี้ก็ยังอยู่ครบอีกด้วย เดี๋ยวบุญพามาชมรอยเม็ดอาร์คฝั่งคนขับกันบ้าง รอยเม็ดอาร์คที่ประตูฝั่งคนขับนะคะ ก็ได้เป็นตัวตอกเรียงตัวสวยเรียบเนียนเสมอมาอีกเช่นเดียวกันค่ะ หัวน็อตด้านข้างประตูไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการไขไม่มีร่องรอยของการถอดเปลี่ยนบานประตูมา ร้านของเรารับประกันค่ะ รถทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อนั่นเองสำหรับตัวแผงด้านข้างประตูคันนี้นะคะ เขาก็จะได้เป็นตัวระบบไฟฟ้ามาแล้วรอบคัน กระจกบานเลื่อนปรับไฟฟ้าสี่บาน ฝั่งคนขับปรับออโต้มาพร้อมกับตัวระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกมองข้างของเขาก็จะได้เป็นตัวปรับมุมมองแบบไฟฟ้าและพับเก็บแบบไฟฟ้านั่นเองค่ะ ด้านมือนี้นะคะ เขาก็จะได้เป็นตัว ปุ่ม Engine Start Stop นั่นเอง ใช้งานง่ายใช้งานสะดวกมากๆ และสำหรับตัวพวงมาลัยคันนี้เขาก็จะได้เป็นตัวพวงมาลัยหนังสภาพดีค่ะ ไม่มีร่องรอยของการใช้งานมาหนัก ฝั่งซ้ายมือได้เป็นตัว multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมด ฝั่งขวามือได้เป็นตัวระบบ Cruise Control และด้านหลังก็มาพร้อมกับตัวเกียร์ Paddle Shift อีกด้วยค่ะ เลขไมล์ของคันนี้นะคะ เขาใช้งานมาถือว่าน้อยกันเลยทีเดียวค่ะ วิ่งไปเพียงแค่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กับอีก แปดพัน กว่ากิโลเมตร ถ้าเทียบกับตัวปีรถแล้ว คันนี้ถือว่าเป็นรถที่สภาพสวยพร้อมใช้งาน ที่สำคัญราคายังดีอีกด้วย ตัวเบาะฝั่งคนขับนี้นะคะ สภาพสวยไม่มีฉีกไม่มีขาด และยังได้เป็นตัวปรับไฟฟ้ามาถึง แปด ทิศทางให้พร้อมใช้งานค่ะ แล้วเดี๋ยวมันจะพาพี่ๆทุกคนไปชมห้องเครื่องของคันนี้กันต่อว่าจะสวยขนาดไหน ไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
สำหรับเครื่องยนต์ของคันนี้เขาก็จะได้เป็นตัวเครื่องยนต์ common rail นะคะ ขนาด สองจุดสี่ ลิตร ได้เป็นตัวเชื้อเพลิงดีเซลมาแล้วเรียบร้อย ห้องเครื่องสภาพสวยสภาพดีไม่มีคราบหรือว่าร่องรอยการไหลเยิ้มของตัวน้ำมันสำหรับตัวซีลซ่อนด้านข้างนี้เขาก็จะได้เป็นตัวหัวน็อตสภาพสวยสภาพดีค่ะ ไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการไขคานด้านหน้ารอยตอกเดิมมาจากโรงงานก็ยังอยู่ครบนะคะสำหรับตัวแผ่นพลาสติกนี้เขาก็จะติดตั้งมาให้เดิมตั้งแต่โรงงานไม่มีร่องรอยการแตกหรือว่าร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุคานด้านหน้าไม่มีร่องรอยของการตัดต่อค่ะซีลซ่อนด้านข้างฝั่งคนขับนี้เขาก็จะมาพร้อมกับตัวระบบความปลอดภัยเบรกแบบ เอ บี เอส มาให้อีกด้วย อันนี้นะคะบอกได้เลยว่าระบบความปลอดภัยมีมาให้ครบครันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเบรก เอ บี เอส ระบบความปลอดภัย Airbag หรือว่าจะได้เป็นตัวกล้องมองรอบคันหรือกล้องมองถอยหลังนั่นเองค่ะสำหรับตัวฝากระโปรงคันนี้นะคะรอยเม็ดอาร์คตอกเรียงตัวสวยเรียบเนียนเสมอแบบนี้เลยค่ะ แผ่นกันความร้อนมีร่องรอยของการใช้งานมาบ้างเพียงเล็กๆน้อยๆเท่านั้น พี่ๆคนไหนที่กำลังมองหารถไปใช้งานในครอบครัวนะคะ ปุณบอกได้เลยว่าคันนี้ตอบโจทย์มากๆ ได้เป็นตัวภายในสีดำดูแลรักษาง่าย ที่สำคัญวันนี้ราคาดีมากๆ จัดส่วนลดมาให้เป็นแสนกันเลยทีเดียวค่ะ ใครนะคะที่สนใจคันนี้รีบติดต่อหาปุ่นได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หก ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง สาม แปด หรือ แอส ไอ ซี เอ อาร์ เก้า แปด แปด มีแอดด้านหน้านั่นเองค่ะ ราคาคันนี้นะคะ ขอย้ำกันอีกรอบหนึ่งพิเศษเพียงแค่ เจ็ดแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น เอกสารดีเครดิตดีคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มค่ะ พี่ๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้ปุ่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ่นด้วย คลิปนี้ปุ่นต้องขอตัวลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ